สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนึ่งวันของเจ็ดสองในเตรียมอุดม
หนึ่งวัน เตรียมอุดมเย้
ศิลปภาษาเยอรมันของเรานะคะ มีอยู่สองห้องค่ะ ก็คือห้อง
เจ็ดสิบเอ็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ห้องเจ็ดสิบสองนะคะ ก็คือเป็นห้องของพวกเราเองนะคะ
ค่ะ ใช
ก็ศิลป์เยอรมันของเรานะคะ
่
อยู่ในอยู่ในตึกศิลปะค่ะ
ใช
ซึ่ง่เป็นตึกที่วิวดีมาก เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าตื้อดื้อดื้อสระน้ำคูบัวตามเตือนในตำนานนั่นเองนะคะ
ค่ะ ก็อากาศดีมากนะคะ วันไหนโชคดีก็จะเห็นน้องจีจี้มา
ใช่ ใช
ทักทาย่ฮัลโหล
มีว่ายน้ำกันกรุบกริบ
ตอนนี้นะคะครูก็ให้วาดเวตาลนะคะ เพื่อนๆก็รังสรรค์ศิลปะกันอย่างเต็มที่นะคะทุกคน ต้นฉบับคือ
เหมือนไหมคะ
ว้าว เหมือนจังเลยค่ะ
ทุกคนก็คือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเรียนดนตรีสากลกันนะคะ ซึ่งตึกเราคือตึกศิลปะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตึก ห้าสิบห้า ปี ซึ่งอันนี้เป็นโรงอาหารใหญ่หรือเราเรียกกันว่าโรงใหญ่นะคะ ทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเรามาโรงเรียนเนี่ยเราจะใส่เป็นกระโปรง แต่ว่าคราวนี้ เรามีเรียนคาบ ที่สี่ก็คือเป็นคาบบาสเกตบอล ก็เลยเราก็เลยเปลี่ยนเป็นกางเกงไปเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน เย้ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่โรงอาหารโดมทองค่ะทุกคน ซึ่งโดมทองเนี่ยมีร้านอาหารที่ขึ้นชื่อมากก็คือ สุดหล่อค่ะทุกคน ซึ่ง ส่วนตัวไม่เคยมากิน เพราะว่าส่วนตัวอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตรงนู้นเลย ตรงนี้นะคะ ข้างบนเราตึกสีชมพูจะเป็นตึก ห้าสิบห้า ปี ส่วนฝั่งนี้นะคะ ตึ๊งก็คือตึกที่เราจะมาเรียนดนตรีสากลกันนั่นเองก็ตึกก็คือตึก ห้าสิบ นั่นเองค่ะ นี่นะคะเราถึงกันที่หน้าห้องดนตรีสากลแล้วค่ะ นี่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  ก็คือมันเป็นห้องที่เราจะเข้าไปเรียนวิชาดนตรีสากลกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปลานเจ็ดสิบปีกันเพื่อไปเรียนบาสเกตบอลค่ะ
ค่ะ ก็ต้องรีบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละตึกเนี้ยมันคือแบบมันไกลกันมากๆ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกินข้าวที่โรงอาหารตึก แปดสิบ ปีค่ะ โรงอาหารนะคะ ก็จะอยู่ชั้นสองของตึก แปดสิบ ปีค่ะ แล้วก็เป็นโรงอาหารเดียวนะคะ ที่ติดแอร์ค่ะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ
น่ารับประทานมากมากเลยค่ะคุณพี่ จริง สีสวยมาก หิว นี้จะเป็นซอสนะคะ แล้วก็จะมีข้าวให้เติมได้ด้วย แล้วก็จะมีพริกกระเทียมแม็กกี้ มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีซอสแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เรากินในวันนี้ค่ะ น้ำก็จะมีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกสรรนะคะ ตู้น้ำหรูกว่าโรงใหญ่ค่ะพี่ จริงตู้น้ำหรูกว่าโรงใหญ่ signature ของร้านนี้นะคะ ก็คือน้ำชาเย็นมรกตค่ะ ก็คือน้ำเขียวชาเขียวนั่นเอง คือสิ่งที่เพื่อนๆกินในวันนี้ก็เป็นข้าวไก่ทอดไข่ดาว หมูกะเพราไข่ดาว ก็คือตอนนี้เรามากินข้าวกัน
ก็ในโรงอาหารนะคะ ก็คือมีห้องน้ำด้วยนะคะ ก็เอิ่มสะดวกสบายมากๆค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นตอนพักเที่ยงนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะพักเที่ยงกันสิบเอ็ดโมงยี่สิบถึงเที่ยงครึ่งนะคะ อันนี้เป็นสภาพใน ภายในห้อง เจ็ดสิบสอง ของเรานะคะศิลป์เยอรมัน ตรงนั้นนะคะจะเป็นแบบว่าชื่อแล้วก็บอกที่นั่งต่างๆของห้องนะคะ เย้ ประมาณนี้เลย
ก็ต่อไปเป็นคาบชมรมนะคะ ก็ในคาบชมรมเนี่ย เราก็จะแยกย้ายไปเรียนแบบว่า เออชมรมของแต่ละคนนะ
อ่าค่ะ
อยู่ไหนนะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเลิกเรียนแล้วก็คือประมาณสามโมงห้าสิบนั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้เรากำลังเดินไป แอล อาร์ ที สามย่านกัน ก็คือกำลังจะกลับบ้านนั่นเอง ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบก็บ๊ายบายค่ะ